เราอยู่ที่บ้านเสรีราษฎร์หมู่ที่หกตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากหลังจากพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่หมู่บ้านเสรีราษฎร์ พบ
ครับกับผม นายสมพงษ์ศรีบัวนะครับนายกองค์การบริหารตำบลช่องแคบนะครับ เนื่องจากทางสาธารณสุขได้มาตรวจพบ เชื้อ ผู้ติดเชื้อนะครับ สิบห้าราย อยู่ในห้องแถวนายสัญญานะครับ เพราะฉะนั้น องค์การบริหารตำบลช่องแคบก็ทำการ ปิด สิบสี่ วันนะครับ
ท่านนายกครับ การดูแลที่นี่มีการดูแลไหมครับ
พอเมื่อประกาศปิด เป็น ซี ไอ แล้วทางองค์การบริหารตำบลช่องแคบก็มีทั้งอาหารนะครับพร้อมทางโรงพยาบาลที่จะช่วยเหลือ
แล้วมีเจ้าหน้าที่มาดูแลไหมครับ
อ๋อมีเจ้าที่อสมแล้วก็ทางสาธารณสุข แล้วก็หน่วยงานทั้งอสทั้งตำรวจทั้งทุกหน่วยภาครัฐลงมาช่วยเหลือ ผมนายสมพงษ์ศรีบัวนะครับนายกองค์การบริหารตำบลช่องแคบนะครับ ซอยสุโขทัยนะครับตอนนี้ก็ได้มีการประกาศเป็น ซี ไอ แล้วครับ ตอนนี้ก็จะครบถ้วนการของการประกาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางอบต.เองก็ มาดูแลด้านอาหารด้าน ควบคุมโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ จะใช้ จะครบกำหนดของ การกักตัวนะครับตอนนี้ก็ คาดว่าอีกสักเจ็ดวันก็คงจบ ซอยสุโขทัยครับ
สถานการณ์ผู้ติดเชื้อ ซอยสุโขทัย
ครับ
มีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยหนึ่งคนครับ ร้อยหนึ่งคนแล้วก็ ผู้ติดเชื้อแปดสิบสี่คน นะครับ
แล้วตรวจครั้งสุดท้ายเป็นไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อตรวจสุดท้ายเนี่ยไม่ไม่พบเชื้อแล้วครับ
ไม่พบเชื้อนะ
ครับ
แล้วต้องอยู่อีกกี่วันครับ
อยู่อีกเจ็ดวันครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวนิชภาอุจจอมนะคะ
เมื่อวานเขามันลดลงเนี่ย วันนี้ฝนตกเนี่ย
เป็นแพทย์ประจำตำบลช่องแคบ แล้วก็เป็นอสม อ่า ประจำจุด
อ๋ออ๋อ
ศูนย์ซี ไอ ของเสรีราชหมู่หกนะคะ
เจอขยะ
ตอนนี้คนที่อยู่ใน ซี ไอ ของหมู่หกก็มีจำนวนผู้ที่อาศัยอยู่ใน ในศูนย์ ซี ไอ นี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะคะ แล้วก็
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วย
โควิดโควิดอยู่เดี๋ยวได้อยู่
มีทั้งหมด แปดสิบสี่ คนนะคะ ตอนนี้ก็มีการรักษาตัวแล้วก็การกักตัวเนี่ยครบ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะคะ จนถึงวันนี้ แล้วก็คาดว่าก็จะสถานการณ์ใน ในการดูแล ของผู้ป่วยในที่นี้ก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ แล้วต่อจากนี้เราก็จะเปิดศูนย์นี้วันที่ สิบหก ค่ะ
หลังจากพบผู้ป่วย ในพื้นที่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้เป็นที่ตั้ง รักษาต่อในชุมชน มีหน่วยงานมาดูแล
ค่ะ อ่า ก็มีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลนะคะ ก็จะมีในส่วนของโรงพยาบาลพบพระนะคะ สาธารณสุขอำเภอ แล้วก็ในส่วนของกิ่งกาชาด แล้วก็แม่บ้าน แม่บ้านมหาดไทยนะคะ แล้วที่สำคัญก็ เอ่อ อบต.คือในส่วนของท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในการควบคุมดูแลก็จะมีอสม.และก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข รวมไปถึงกู้ชีพกู้ภัย แล้วก็ประชาชนที่ได้มาบริจาค แล้วก็ให้การสนับสนุนในการดูแลของศูนย์ ซี ไอ นี้ค่ะ
จุดอำนวยการตรงนี้มีหน่วยงานที่ไหนมาดูแลบ้างครับ
อ่า ในการดูแล อ่า ในจุด จุดตรวจตรงนี้นะคะ ในการดูแลควบคุมก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็อสม ผู้นำชุมชน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อบต.ก็ได้เข้ามาช่วยกันดูแลควบคุมตรงนี้ อำนวยความสะดวกตรงนี้ให้ด้วยอะค่ะ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
แล้วมี ทางอสนะคะ
อ๋อ
จากองค์การปกครองจาก เอ่อ อำเภอพบพระค่ะ
มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ร่วมด้วยค่ะ
แล้วดูแลสถานการณ์ดีขึ้นไหมฮะ
สถานการณ์ตรงนี้ดีขึ้น ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ไปให้เขาตัวไหม ระวังของ